การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภทการพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา โดยการเปิดชั้นเรียน PLC Lesson Study ผู้นำเสนอ นางสาว Yaowapa Junpen ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีไพรสมัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ชื่อ Best Practice การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา เรื่องวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย โดยกระบวนการสอนแบบ ซิปป้าโมเดล ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง โดยพฤติกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบการสอน โดยกระบวนการสอนแบบ ซิกป้าโมเดล ถือเป็นอีกรูปแบบวิธีในการสร้างการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้หรือ Learning Loss ที่ผู้เรียนขาดทักษะการเรียนรู้ ทักษะด้านอารมณ์ และทักษะสังคม การจัดการเรียนการสอนรายวิชาสังคมศึกษา โรงเรียนศรีไพรสมัน พบว่านักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ ในฐานะครูผู้สอนจึงพัฒนาเทคนิคการสอนเพื่อพัฒนาการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของผู้บริหารและครู ก่อให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม ผู้เรียนสามารถดำรงตนอยู่ในทศวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความสุข วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา เรื่องวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนศรีไพรสมัน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ในการเรียนวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนศรีไพรสมัน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนศรีไพรสมัน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมสูงขึ้น80%เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนศรีไพรสมัน มีพัฒนาการด้านทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการทำงานเป็นทีมอยู่ในระดับดีมาก ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ครูผู้สอนได้นำกระบวนการวงจรคุณภาพของเดมิง PDCA มาบูรณาการในการใช้กระบวนการ PLC มีขั้นตอนดังนี้ 1. การวางแผน P ครูได้วางแผนออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคต่างๆ พร้อมทั้งสร้างแผนการสอนตามตัวชี้วัด เนื้อหาและจุดประสงค์การเรียนรู้ และได้นำแผนมาวิพากษ์ PLC เสนอแนะและปรับปรุงก่อนใช้แผนการสอน โดยคู่บัดดี้และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. การปฏิบัติตามแผน D ครูดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการสอนที่เตรียมไว้ โดยมีหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้และคู่บัดดี้เข้าไปสังเกตกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน 3. การตรวจสอบประเมินการปฏิบัติตามแผน C ครูตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน ซึ่งประกอบด้วยการประเมินผลนักเรียนโดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรม การปฏิบัติงานรายบุคคลในการจัดการเรียนรู้ แบบประเมินการมีส่วนร่วมในการจัดทำกิจกรรมกลุ่ม แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์รายบุคคลในการจัดการเรียนรู้ แล้วนำมาวิเคราะห์ข้อมูลและประเมินผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นสุดแผนการสอน 4. ปรับปรุงและแก้ไขพัฒนา A ครูนำผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมาร่วมกันสะท้อนผล เพื่อนำข้อปรับปรุงข้อเสนอแนะ ไปวางแผนในการพัฒนาต่อยอดในแผนการจัดการเรียนรู้ถัดไป ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยกระบวนการสอน Sigma Model ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษาสูงขึ้น ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์มากขึ้น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนสูงขึ้น และสามารถนำกระบวนการสอนแบบ Sigma Model ไปประยุกต์ใช้ต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอื่น ๆ ผลที่เกิดกับชุมชน วัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชนท้องถิ่นของนักเรียน ได้รับการเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จากผลงานของนักเรียนที่นำเสนอในสื่อออนไลน์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และด้านทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการเปิดชั้นเรียน PLC Lesson Study อย่างต่อเนื่อง ปัจจัยความสำเร็จ 1. ครูมีการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 2. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม 3. ผู้บริหารและคณะครูมีส่วนร่วมในการเสนอแนวทางและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บทเรียนที่ได้รับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยกระบวนการสอน Sigma Model เรื่องวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย โดยการเปิดชั้นเรียน PLC Lesson Study ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจ สนใจ และกระตือรือร้น การเผยแพร่รางวัลที่ได้รับ เผยแพร่สื่อการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการ PLC ให้กับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ภายในโรงเรียน เพื่อให้ครูได้นำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ และเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube รางวัลที่ได้รับ ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ครูผู้สอนได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา โดยการเปิดชั้นเรียน PLC Lesson Study ส่งผลให้ได้รับการพิจารณาประเมินวิทยฐานะ ผ่านระบบประเมินวิทยฐานะดิจิทัล DPA ได้เลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ